สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม จากเมื่อวานนี้ที่เราปลดคาปิบาร่ากันไปนะครับ เมื่อเราปลดแล้วให้เราไปที่ด่านเริ่มต้นด่านแรกเลยครับ แล้วก็ลงเล่นวนซ้ำ ลงกันไปเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องไปเลือกครับเสียเวลา ไปกันต่อครับผม พอผ่านสองด่านแล้วกดข้ามเลยนะครับผม แล้วเราก็ไปลุยเลย โอเค เรียบร้อยครับผม พอเข้ามาแล้วเราก็ไปที่ตู้ฝากเลยครับผม ฝาก แล้วก็ออกได้เลยครับผม เปิดเพิ่มพลังโจมตีให้มอนด้วยนะครับผม ก็วิ่งเข้าไปเลยครับผม เอาตัวพวกนี้ตีไม่แรง ไปหาตัวที่ตีแรงหน่อยครับผม นะครับผม โอเคตายแล้วครับ คราวนี้เราก็จะได้ตังค์ ที่เราฝาก แล้วก็เบอร์รี่อีกสามสิบ อย่าไปคิดมากเบอร์รี่ด้านบนนะครับ แล้วพอเราผ่านมาแล้วเราก็จะได้เบอร์รี่ ค่าความสนิท และก็สติกเกอร์นะครับผม สติกเกอร์ตัวนี้เราสะสมให้ครบ และแลกมาจากในกิจกรรมนะครับผม เพื่อเอาไว้สำหรับ ทำให้สมบัติเราครบครับผม แล้วก็เราวนซ้ำๆจนกว่าค่าความสนิทของคาปิบาร่าถึงระดับสิบครับ จากนั้นเราก็ไปดูว่าเรามีเซตสำรวจสักสิบห้าชิ้นหรือยัง เราหามาใส่ได้เลยครับผม เพื่อเราจะเอาทอง drop เมื่อเปิดอิฐบวกหนึ่ง อย่างอื่นไม่ต้องสนใจครับ เอาสิ่งนี้ให้ได้ก็พอ คราวนี้เราก็จะสามารถฟาร์มแบบวนซ้ำ แล้วถ้าเน็ตใครแรงใครเร็วหน่อย ไม่ถึงนาทีก็จบแล้วหนึ่งด่าน เราจะได้ต่อรอบ เราจะได้เจ้าเหรียญตรงนี้สองร้อยและเหรียญนี้หนึ่ง เอามาไว้สุ่มเจ้านี่ สุ่มสะสมไปเรื่อยๆครับ เพราะเราจะคอยทำศิลาดาวนะครับผม ให้ถึงเลเวลสิบสอง ให้สะสมไปเรื่อยๆเลยครับผม เพราะว่ามันตัวละครแล้วแต่ตัวว่าจะใช้แบบไหนอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีตารางและคุณสมบัติของศิลาดาวให้นะครับผม เนี่ยครับศิลาดาว เดี๋ยวในตารางผมผมจะมีบอกทั้ง status สีเหลืองนี้ แล้วก็สีขาวว่ามันมีอะไรบ้าง เลเวลไหน เพิ่มอะไรกี่อย่าง แล้วก็สิ่งนี้อัศจรรย์ resonance มันสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ผสมกัน ตั้งแต่เลเวลแปดขึ้นไป ก็คือเอาเลเวลแปดผสมกันเป็นเลเวลเก้าก็จะมีโอกาสได้ resonance แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการหลอมซ้ำครับผม ก็เลือกมาสักอันเลยครับผม อ่า แล้วก็หลอมไปครับครับผม ถ้าดีหลอมระดับสิบสองครับจะติดง่าย ระดับสิบเอ็ดนี้ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ โอกาสยาก หมดซะก่อน ก็ถือว่ายังไม่ติดนะครับผม แต่ว่าเราก็สามารถหาได้ โอเค แล้วก็ใต้คลิปเดี๋ยวจะมีตารางให้นะครับผม ขอบคุณครับ